กดติดตามชมหรือยังคะ ถ้ายังไม่กด กดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญนั่งอยู่ป้ายรถเมล์จะไปเยี่ยมลูกสาวค่ะ เมื่อวันก่อน ก็ได้ไปหาเขาเขาออกจากโรงพยาบาลพอดีค่ะ แล้วก็เว้นอยู่วันหนึ่งวันนี้แม่เพ็ญก็จะไปอีกค่ะ คือครั้งนี้แม่เพ็ญจะมาเล่าเรื่อง วิดีโอย้อนหลังนะคะ เพราะว่าถ้าแม่เพ็ญไม่ลงวิดีโอย้อนหลังก็เสียดายวิดีโอนั้นๆ แล้วก็ เสียดายสถานการณ์ที่แม่เพ็ญถ่ายเอาไว้ ที่แม่เพ็ญไม่ได้ ลงวิดีโอตอนที่อยู่เมืองไทย เพราะว่าปัญหาหลายอย่างค่ะ อยู่กับลูกมั่งกับญาติมั่ง แล้วก็ทำนั่นทำนี่ค่ะ เพราะว่าการตัดต่อวิดีโอมันก็ใช้เวลา แล้วมามีปัญหาเรื่องเน็ตค่ะเพื่อนๆ ปัญหาเรื่องเน็ตแล้วก็เรื่องโทรศัพท์ด้วยหลายอย่าง แล้วเวลามีเน็ตแล้วเน็ตมันไม่เดินค่ะเพื่อนๆ แล้วมันก็เหนื่อย มีสองช่อง อีกช่องหนึ่งเป็นช่องผัก ช่องนั้นแม่เพ็ญไม่ค่อยได้นั่นเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้เก็บผัก ไม่ได้เก็บเห็ดค่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่งแม่เพ็ญอยู่เมืองไทยนอกก็ไม่ได้เข้าป่า ก็มีช่อง สองช่องนี้แหละค่ะ เกี่ยวกับคุณแฟน เกี่ยวกับลูก ชีวิตของแม่เพ็ญเมียฝรั่งชีวิตจริง แล้วก็เมียฝรั่งต่างแดนค่ะ ช่อง ของแม่เพ็ญกับคุณแฟนก็จะเป็น เมียฝรั่งชีวิตจริง แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ช่องลูก แล้วก็ช่องทั่วๆไป แล้วก็จะ ส่งวิดีโอย้อนหลังตอนที่อยู่กับลูกที่เมืองไทยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่เพ็ญส่งไม่ทัน ถ่ายเอาไว้แล้วโทรศัพท์ก็เต็ม แล้วมันก็มีปัญหากับการตัดต่อหรือว่าดึงภาพนะคะเพื่อนๆ แล้วยิ่งมามีปัญหาเรื่องเน็ตอีก โอ้โหจอดเลย แม่เพ็ญเครียดก็เลย ขอพักเอาไว้ก่อน แล้วคลิปนี้แม่เพ็ญจะมาบอกถึง เดินผ่านถนนราชดำเนินบ่อยเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไปที่วัดพระแก้วบ้าง ไปที่สนามหลวง แล้วก็ไปที่ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ไม่เป็นไปบ่อยไปหลายครั้งแล้วก็หลายรอบเลยค่ะ ไปทีไรก็เห็นคนขอทาน หรือไม่ใช่คนขอทานโดยตรงนะคะเพื่อนๆ เขาก็อยู่ของเขานั่งอยู่ของเขาอย่างนั้นนะคะ แต่มันมี อาหารอาหารจะไปส่งวันละสองครั้ง แล้วก็ วันที่สิบสองสิงหา อันนั้นน่ะ เยอะเลยค่ะ เขาแจกเยอะมาก ไม่เป็นผ่านไปบ่อย และครั้งนี้ก็ได้ผ่านไปกลับจาก วัดพระแก้วนะคะเพื่อนๆแล้วคลิปนี้แม่เพ็ญ เดินไปสองรอบค่ะครั้งหนึ่งมาจากวัดพระแก้วครั้งหนึ่งก็กำลังจะเดินผ่านคลิปแรกที่แม่เพ็ญกลับจากวัดพระแก้วนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะเพียงแต่ว่าเป็นสถานที่ที่แม่เพ็ญเคยไปขอ ขอร่วมทำบุญนะคะทีนี้ก็บอกว่าให้ไป ให้ไปที่กอง พอไปที่กองแล้วแล้วมันไม่มีที่กองค่ะเพื่อนๆแล้วแม่เพ็ญก็ถ่าย ถ่ายนั่นนะเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า add ไลน์เขาบอกว่า อืมอ่าผ่าน add ไลน์ ให้ จ่ายทาง add ไลน์เข้าไป ทีนี้ก็ถ่ายรูปมายังไม่ได้เข้าเลยค่ะเพื่อนๆก็เดินเข้าไปอีก ก็ไปถามหลายรอบทีนี้ แม่เพ็ญ ไปถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้ไปตรงนั้นตรงนี้แม่เพ็ญก็ไปเนาะที่สุดท้ายนั้น แม่เพ็ญได้ผ่านไป คนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะนั้นวันนั้นเป็นวันที่สิบสองสิงหาค่ะ แม่เพ็ญก็เลยถ่ายมานิดหนึ่งว่าคนแจกอาหารวันนั้นเยอะมากและวันนั้นแม่เพ็ญก็ได้ร่วมทำทานบริจาคทานด้วย คือเป็นปัจจัยเป็นเงินสดนะคะก่อนนั้นก็ได้ร่วมด้วยอีกจุดหนึ่ง ตามที่ส่ง วิดีโอไปแล้วค่ะพอไปวันที่สิบสองสิงหาก็เลยมีโอกาสเขารับค่ะเพื่อนๆเขารับปัจจัยแล้วก็เขาบอกว่าอนุโมทนาบุญด้วยแม่เพ็ญก็ดีใจที่ได้ร่วมด้วยมันเป็นความปิติของเราที่เราอยากจะช่วยค่ะ คือก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาอยู่เขานอนยังไงบางคนเขานอนค่ะ นอนข้างถนนทั้งวันทั้งคืนแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย และแม่เพ็ญก็คิดนะคะว่านั่นน่ะเขาเป็นผู้หญิงเขาก็ คือชีวิตของเขาเสี่ยงมาก เป็นผู้หญิงนี่มันอันตรายนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพ็ญน่ะ คิดมากด้วยว่า เออถ้าเกิดว่าเจอ คนตาลายสติไม่ดี ที่เป็นผู้ชายนะคะเพื่อนๆมันก็ไม่คิดอะไรมากเนาะ กลัว พูดตรงๆว่ากลัวกลัวเขาจะมาข่มขืนนะคะ จะสวยไม่สวยแต่ถึงยังไง ผู้หญิงก็คือผู้หญิงและนอนข้างทางดึกดึกดื่นก็ไม่มีใครผ่าน ถึงมีใครผ่านก็ไม่ทราบว่า จะได้รับความช่วยเหลือหรือเปล่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นแม่เพ็ญก็คิดค่ะ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่าแม่เพ็ญน่ะได้เดินผ่านไปสองรอบก็เลยเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังว่าชีวิตคนเรามันไม่ง่ายเสมอไปค่ะ แม่เพ็ญน่ะอยากจะช่วยทุกคนแต่ช่วยทุกคนไม่ได้ ช่วยได้พอช่วยได้คือ คือนิดๆหน่อยๆค่ะเพื่อนๆ คือจะ คนมาเยอะนะคะ คนมาเยอะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาล แล้วรู้สึกว่า คนขอทานตรงๆนะมันน้อยค่ะ แม่เพ็ญก็เดินผ่านเหมือนกันเอาลูกแดงๆมานั่งขอทาน ก็มีอยู่อยู่ช่วงหนึ่งใต้สะพานแม่เพ็ญเดินผ่านไป เขาก็พูดไม่ใช่ไม่ใช่พูดภาษาไทยนะคะ ไม่ได้พูดภาษาไทยเลย แต่เอ้านี่มันไม่ใช่คนไทยนี่นาอะไรเงี้ย เขาพูดภาษาอย่างอื่น แต่คนที่อยู่ที่ราชดำเนินที่อยู่คนเยอะๆที่เขาเอาข้าวไปแจกอะส่วนมากรู้สึกว่าจะ เป็นคนไทยแล้วก็แม่เพ็ญได้ยินเสียง บางครั้งเขาพูดด้วยกันเป็นเสียงประเทศอื่นนะคะเพื่อนๆคือ คนมาอาศัยประเทศเราอยู่ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญมาอธิบายเฉยๆว่าแม่เพ็ญน่ะได้ถ่ายคลิปเอาไว้เลยอธิบายว่า คลิปนี้เป็น สองวัน สองสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งไม่มีคนไม่ไปเล่าให้ฟังเฉยๆ ส่วนอีกคลิปหนึ่งนั้นเป็นวันที่สิบสองสิงหานั้นคนจะเยอะและคนแจกเยอะมากเดี๋ยวแม่เพ็ญให้เพื่อนๆดูสถานการณ์ก็แล้วกันค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าแม่เพ็ญน่ะจะส่งคลิปย้อนหลัง เพราะว่าเสียดายคลิปแม่เพ็ญน่ะมีปัญหาเรื่องการ ตัดต่อมีปัญหาเรื่องเน็ตแล้วก็หลายอย่างค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็เลยถือโอกาส ส่งย้อนหลัง แล้วก็จะมีคลิปของลูกสาวแทรกเข้ามาเป็นบางครั้งค่ะเพื่อนๆถ้าเป็นคลิป ของลูกสาวดิแม่เพ็ญก็จะออกมาบอกเองค่ะเพื่อนๆแต่ส่วนมากทุกคลิปที่ มาจากเมืองไทยคลิปที่เมืองไทยนั้น เป็นคลิปย้อนหลังทั้งหมดค่ะขอบคุณที่ ติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญมาตลอดค่ะขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองโชคดีทุกคนค่ะเชิญชมคลิปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ จุดแจกอาหารคนไร้บ้าน เขาเอานี้มาตั้งเอาไว้เวลาแจก ตอนเที่ยงค่ะ วันละครั้ง เขาแจกเฉพาะจุดนะคะเพื่อนๆใครอยากได้ก็มารับเอาที่นี่ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ตรงนู้นค่ะ นู่นค่ะไม่กล้าถ่ายค่ะ จุดแจกอาหารค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะอนุโมทนาบุญกับเขาไปด้วย เดี๋ยวจะร่วมด้วยค่ะร่วมทานด้วยค่ะ ไปค่ะจะไปแจกด้วย ตอนนี้เขาจัดคิวให้คนเข้ามารับอาหารแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเข้าไป หาแล้วก็ร่วมทำงานหรือว่าไม่ใช่ทำงานค่ะร่วมบริจาคค่ะ ตอนนี้ก็มีเต็นท์มากางตั้งแต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปร่วม ด้วยเขาจะรับปัจจัยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวขอไปร่วมด้วยคนนะคะ คนมายืนรอกันเต็มเลยค่ะ ตกลงที่นี่เขาไม่รับค่ะเพื่อนๆ อยากจะแจกตังค์จังเลย แต่มันแบงค์ย่อยไม่พอค่ะเพื่อนๆ อืม ก็สาธุบุญกับเขาด้วย เขา จุดตรงนั้นเขารับนะ นิดๆหน่อยๆเขาก็รับ แต่นี่เจ้านายเขาซื้อมา นี่ก็ไปถ่ายด้านหลังค่ะเพื่อนๆ หลายแถวเลยค่ะ หลายแถวซ้อนกัน แต่ไม่กล้าไปถ่ายด้านหน้าแล้วค่ะเพื่อนๆ มารอรับอาหารกันแต่เช้า อันนี้ช่วงเช้าค่ะ
ขอบคุณที่กดติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้า สวัสดีค่ะ